นี่คือรายการสดนะฮะ เสียง
นี่เป็นเสียงจาก
คือเสียงจากผู้ใหญ่บ้าน ก็เลือกให้มาทำงานรับราชการ ด้วยความจริงใจ
ดูแลพี่น้อง
ดูแล พี่น้อง นั่นคือหน้าที่ผู้ใหญ่
หน้าที่ผู้ใหญ่
แม่นยากสำไรก็ไป ว่าแต่ใจได้ทุกเวลา
เออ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 โอ้ย
ป่านนี้ยังบอกว่าดีน้อง
คุณ กาสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวอำเภอชานุมาน
อุ้ยคืออะไร
จังหวัดอำนาจเจริญสุภูสุคนเนาะนะครับผม
ครับสวัสดีครับผู้ใหญ่
เมื่อนี้ บ้านเฮาก็มี บุญประจำปีบ้านเฮากระผมกะได้นำพาทีม ผู้นำของเฮาจ้างศิลปินสาวสวยน่ารัก กำลังโด่งดังในอำเภอชานุมานของเฮานะครับผม
อุ้ยลงดังระดับประเทศผู้นี้ครับผู้ใหญ่ครับ
แมนครับผม
<laughs> ดีมากครับ
นั่นคือน้องแอ้มชลธิชานะครับผมจากค่ายแกรมมี่โกลด์พร้อมครับผม
ว้าว
หางเครื่องเต็มวงเต็มระบบนักแน่น
ปะโถ
รับประกันว่า ม่วนแน่นอนครับผม
มัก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 
พร้อมแล้วพร้อมแล้ว
อ้าวครับ งานนี้ผู้ใหญ่ก็ขอฝาก เรื่องหนึ่งนะครับผม
อันไหนเนาะจ้ะ
วัยรุ่นบ้านเฮาหรือว่าวัยรุ่นต่างถิ่นนะครับ ที่เขามา ร่วมงาน กะอย่าตีกันนะครับผม
บ่ตีบ่ตี
อย่ากอายไทยแขกไทยบ้านของเพื่อนนะครับที่เพื่อนขี่ผ่านไปผ่านมานะ
อีนี่เดี๋ยวละ จ้าจ้า
เอ้า ผู้ใหญ่กะ ขอฝากไว้ซ้ำนี้ละเพื่อบ่เป็นการเสียเวลา
แมนแมนอย่าว่าหลาย
ก็ขอเชิญพ่อแม่พี่น้องเชิญรับชมรับฟังศิลปินของเฮา ได้เลยครับ
พร้อมแล้วพร้อมแล้ว ผู้ใหญ่พักผ่อนผู้ใหญ่ละหันดากใส่ อู้หางเครื่องมางามแท้ หางเครื่องมางามแท้จ้า หันดากมาหาประธานหรือไม่จ้า
อัน
เออ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะน้องแอ้มชลธิชานะคะเนาะ
สุเห็นเวทีบ่คะ
เวทีอยู่ใส
มันบ่เกิน
อันนั้นปูให้นะ
เนาะค่ะ
กัน
คะคือเวทีค่ะโอเคค่ะโต๊ะข้างได้นี่
มาค่ะมา
โอ้ยเจมันตาแตกประมือเนาะศิลปินก็ได้
ค่ะ
มันไม่เกินค่ะ
มันไม่เกินนะคะทุกคนค่ะมื้อนี้นะคะกะรู้สึกเป็นเกียรติมากเลยค่ะ
โอ้ย
โอ้ยเนาะ
เวทีก็สิตกเพราะเวที
โอ้ยเนาะ
ค่ะมื้อนี้นะคะก็รู้สึกเป็นเกียรติมากเลยค่ะได้รับเกียรติจากท่านผู้ใหญ่บ้านเนาะค่ะอำเภอสนุมานเฮามื้อนี้ได้มาแจกความสนุกให้พี่น้องชาวชวนะคะขออนุญาตเทสเสียงหน่อยนะคะขอเสียงชวหน่อยจ้า
เย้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  เย้เย้เย้
เมื่อนี้นะคะเฮากะใดมาอยู่ในเขาข่ายในจุดนี้นะคะผู้ใดอยากโตนผู้น้ำกันอยู่บอกค่ะ
อยากค่ะ
อยากตอบนะจ้า
สายลมโตนผู้ดังตามค่ะ
ดังตามค่ะ
มาเด้อพี่น้องมาเต้นน้ำกันเนาะค่ะเนาะ อย่าตีกันเด้อค่ะมือนี้เนาะ
อย่าเหยียบตีนกันนะจ้า
อย่าเหยียบตีนกันเด้อค่ะเด้อ
อย่าเหยียบไฟพร้อมจ้า
ไม่เห็นหน้าเนาะค่ะมือนี้ใส่หน้ากากเนาะ
แต่ว่าเหยียบเวทีไว้ได้ดีแล้วจ้า อันเหยียบไว้จ้าเหยียบไว้จ้า
เข้ากับเหยียบเวทีเนาะ
จ้า ไอ้พวกนี้คือตะลิตน เหยียบไว้คนละแจ๋จ้า หมุนหัวแล้วสู่
วันนี้นะคะเราจะมา โชว์ความสนุกให้ชาวลูกเสือชวได้รับชมนะคะก็
ยืนคนละมุมจ้า
ร่วมสนุกหน้าเวทีด้วยกันนะคะแต่ว่าอย่าไปอันโตลงกองไฟเด้อพี่น้อง
Music
อัน ซาเซค่ะเสียงมันก็คอยเลยค่ะ
ทดสอบ
ใครแน่ค่ะใครแน่ค่ะขอบคุณค่ะ
ลมพันพัดตองและตามคลองผู้ลานโพ
ว้าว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 
รี ดังมาวี วี น้องรอพี่ที่ผู้ยอดรวย
ป้าแดนเซอร์จะมาเอลดีเนี่ย
สาวสีเมืองใหม่ น้ำตาไหลลงแก้มย้อยย้อย วอนปู่นาคดำเดินช่วย
โอ้ยบทบาทศิลปินแล้วคือขนาดเลยว่าเป็นโตจริงมาเองแหม
ให้ไออวย หั
โอ้ยคักหลาย
วใจ ขึ้นมา
ว่าเป็นแอมโตจริง
เอาผู้เบาหน้าหันมาเต้นน้ำกันเด้อ
จ้าขอเดินเด้อ
เต้นค่อยๆเด้อสูมันไงเด้อ มันไงเด้อไปเต้นทั้งหลังนักร้องก็ได้จ้า ไอ้นัดไอ้นัด ไอ้นัด ไปเต้นทั้งหลังนักร้องเลยจ้ามันไงจ้า ไอ้พิมพ์ ทั้งหลังนักร้องเลยจ้า
เอาพี่น้องลูกเสือลูกขึ้นฟ้อนน้ำกันเด้อค่ะ เสียงกะเบาเอา อ่อนใจห้ำหอดปวดร้าวใน
โอ้ยบ้านอันนี้มาเต้นงามแต่โอ้ยวัยรุ่นก็เป็นตาหักแต่
สวง พระอาทิตย์ส่องแสงเต็มดวงน้องเป็นห่วงคนที่เคยสัญญา พี่จ๋าสัญญาเมื่อปีกลาย นัดไว้แล้วทำไมไม่มา
เชิญท่านผู้กำกับร่วมสนุกกับศิลปินของเรานะคะ
ได้ยินเสียงวิหก นกกา
คือขนาดได้ดิว่าแม่จ้างโตจริงเลยค่ะนี่
ทำเพอหาเหมือน ว่าจะสั่งทาง ขอเสียงคนมักมวนอีกรอบจ้า
ว้าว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 
มองท้องฟ้าภูเขาในใหญ่น้องไม้หวนพอขาหนึ่งตั้งขึ้นหนึ่งไม่ปรารถนาวันอายบ่หันไว้ใจขึ้นคง
ป้าแดนเซอร์พี่ซ้อมตอนไหนวะ เออ
มองเห็นคอนก็น้อยก่อนใหญ่ยังอามสั่งอายแนมได้ก็บ่
เออ เออ
เลือดกระเซ็นไหลเต็มกายา ทั้งน้ำตาไหลอาบเรียนลง คิดหอดแด่หอนกอดได้บรรจง อบหอมนวลอนงแดนดงพงไพร
อัน
กราบไหว้องค์หลวงพ่อได้โอโปน
หมอลำหมอลำหมอลำ นาห้าตีกัน
นาห้ามตีกัน
นาห้าตีกัน
เอา เอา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  หนีมาหนีมาหนีมาลุกมาลุกมาลุกมาสูสูเกือบกูจะใส่เกือบกูจะใส่เกือบเกือบเกือบ
หยุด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  หยุด
อุ้ยแม่ผู้ใหญ่ได้ดิแม่ผู้ใหญ่ได้ดิโสสูมาย่านบอก
บ้านเดียวกันสู้ตีกันเฮ็ดหยังหยุดเดี๋ยวนี้
เออ
เจ้ามันมีสมองสติกันเฮ็ดหยัง
เออ
ฮะสู้สมองได้
สูบ่ได้หนังสือ
สู้มีจิตสำนึก
เออ
เราอยากคุณใส่เกสุตีกันเฮ็ดหยัง
แม่น
แม่ความ
ฮะ อยากสู้นะก็สู้เข้าไปนี่ไฟฟ้า
เออ
ไผนั่น
น่ะสู้เข้าไปสู้ว่ามันดีบ่
เออ
ฮะเข้ามาเด้อ
มันบ่ดี
บักได้บักได้ตีกันมึงออกมาเบิ่ง
เออซี่ซี่ซี่
ออกมาเดี๋ยวนี้อย่าให้เมียผู้ใหญ่บ้านสวน
บักได้ บักได้ตีกันมึงออกมาเมื่อวานก่อนนี่มา
สูบ่ย่านบ่แม่ผู้ใหญ่ได้ดิ
บักได้บักได้มึงออกมามึงออกมามึงยางออกมามึงยางออกมา
เจ๊แก้วว่าแม่นอีหลี
สู ได้ยินเสียงเมียผู้ใหญ่บ่ สูต้องเคารพเราเด้
กูไหมสู้ได้กูไหม 200,000ได้มึงเอายางออกมาบักได้ตัวต้นตัวตีนั่นยางออกมา
เออ มาเจอกับแม่ผู้ใหญ่โลด
มาแม่ มาแม่
แล้วย่านแม่ผู้ใหญ่
ผู้ใหญ่ย่านตอนนี้ผู้ใหญ่ย่านลบอยู่
เออ
เมียผู้ใหญ่ออกหน้าเอง
เออ
นางลงสู ว่าไปโลด
ซุปบ่ได้หนังสือว่าสิ
สู้บ่ได้หนังสือ
ผู้ว่าแตกว่าหนังสือนั่นว่าสั่นถามมันลูก
สู้ตีกันเฮ็ดหยัง เราก็ซื้อให้กินฟรีตีกันอีก
เออ ของพี่
สู้เข้าไปยานั่น
พูดน่ะมีแต่ลูกเทวดา
ออกคำมาล่ำซอยเด้อ เอาให้ละบัด
ผมขอโทษครับพี่
ตาซื่อๆก็ให้ไหม
เอาไม่ไม่
อันคือสำนึกผิดแล้วแท้คือเป็นเด็กดีแท้
อารมณ์ชั่ววูบครับ
โอ้ยอารมณ์ชั่ววูบ
แนบหนาบ่ฮะ
เอาเอาเอา
ไป
สาร
อย่าเด้เรียนมาท่านเด้
อ๋อขอโทษครับเพื่อนขอโทษครับ ไม่ทำอีกแล้วนะครับ
แล้วออกจากสีมหาโพธิ์ประจักษ์
ว้ายเพ ว้าย ผมชนะแล้วครับพอใจครับ
เอายาให้เรากินนะเด้อ
ไม่น่าเป็นบ้า
สู้ไปซ้อมกันยามใดนี่
เป็นบ้ามาเป็นบ้าคือเถอะละ
สู้เสียวจังใดสู้สิตีกันต่อบ่หรือจังใดเขาสิตีกระจายมา200,000
เออ
นั่นมีบ่ จ่ายมาหมอพอพร้อมนี่
โอ้
ไม่บ่ดังไม่บ่ดัง
ว่า โอ้ขอโทษครับ
โอ้ย
โอ้ผมไม่มีเงินจ่ายนะครับ พ่อกับแม่ยังบริขายหน้าอยู่ครับ บ่มีเงินกินข้าวครับเสมอนี่ โอ้ขอโทษครับพวกผมสิบ่เฮ็ดอีกแล้วพวกผมสิเป็นคนดีครับผม เพลงนะครับ
ขอเพลงหนะครับ
สิเป็นคนดีเราขอเพลงนะครับ
บักคำหาครับ
ขอต้องมา
สัญญาน้ำตาเมียครับ นั่นแหละครับซื้อเพลงมันเปิดให้เขาแม่ <laughs> เปิดมาทำไมคิวเพลงเขาน่ะ
ชาตินี้เกิดมา
เออ
ขอเอาน้ำตาล้างตีนให้แม่
เอาแต่ต่อ
บักคำหา ที่สร้างหยดน้ำตาแม่ทำให้แค่ใจแม่คงเจ็บหนัก ลูกมันสัว
ต่อไปสู้กันยาเฮ็ดกันอีกการทะเลาะวิวาทมันบ่ดีการดื่มเหล้าสูบบุหรี่นั่น อย่าให้เฮ็ดอีกจักเทื่อเลิกได้กันเลิกคันเลิกบ่ได้กันอดเอา
เอาเด้อ
สำนีล่ะเข้าใจเนาะ
เอออดเอาเด้อถ้าเลิกบ่ได้ก็อดเอาแบบไหนวะ
อันผู้ใหญ่บ้าน เมียเว้าแล้วแล้วออกมาลี่อยู่หันละโอ้ยผู้ใหญ่บ้านก็มีดีเด้อ
ผู้ใหญ่บ้านเราไปใส่แล้วก็ให้เอา
โอ้โอ้ เขาตีกันผู้ใหญ่บ้านไปลี่ว่านี่ผู้ใหญ่บ้านย่านลูกหลง
แล้วอย่าลูกปืน
อันใส่ละผู้ซอยแล้วน่ะ
ผู้ซอยอยู่ไสครับผู้ซอย
เออ
ผู้ซอยแห้งลี่ดีบ้านนี่
โอ้ย
ตายเบิดผู้นำหมู่บ้านนี่แม่
เอา ก็ขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องหลายๆเนาะนะครับผม ที่ งาน มันดำเนินไปได้บ่ดีปานใดก็ขอโทษขออภัยนะครับผม
บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยังจ้า
ก็ขอสัญญาโดยใจของผมโดยผมเป็นผู้ใหญ่บ้าน
มาคือแท้ล่ะ
โอ้ยคืออะไร
ว่าเรื่องพวกนี้
สมัยนาเลือกผมอีกเด้อ
มันสิบ่เกิดขึ้นอีกครับผม
เออ
ครับ
เอาเรื่องมันเกิดขึ้นแล้วกะให้มันแล้วไปครับผม
ให้อภัยกันเนาะ ครับครับม้วนอีกจะเพศเดี๋ยวบอกพ่อผู้ใหญ่
ได้ครับผมข้าสั้น
ได้ครับศิลปินเมื่อแล้วบ่นี่
เฮากะ มามวนน้ำกันต่อเลยครับผม
บ่ฮะได้คุ้มค่าจ้างอยู่
ศิลปะเอ้ย
เออศิลปิน
ศิลปินกระจ้างมาแพงเนาะนะครับผม งานบ้านเฮามันก็ต้องมันต้องม่วน
ศิลปะกับมา
ไปซ้อมกันย่ามใดวะ
กะ บ้านเฮาคือสิขาดความม่วนบ่ได้เนาะครับทุกคน
แม่นแล้ว
เอาข้าสั้นกะ เว้าแล้วก็ไม่ม่วนไม่ยาวน้ำกันเลยครับพี่น้อง
ให้มันจบเพลงเด้อผู้ใหญ่เด้อ ใช่แล้วว่ามันศิลปินเมื่อหรอบ่
ศิลปินไปใส่ล่ะ
แล้วอย่าลูกปืน แล้วขึ้นรถเดียวแล้วอย่าลูกปืน
ศิลปินอยู่ใส่
เออ
เอาเขาถ่าดนตรี
แดนเซอร์ออกมาก่อน ว่าหันแล้วเรียนแล้วรีบพอดเกือบปุ่นดิ
อันเศร้าตีกันแล้วเนาะค่ะเนาะ
เศร้าตีกันแล้ว
กันพร้อมแล้วเฮาก็ ต่อเพลงต่อไปเลยนะครับผม
เอาไม่มาเอาไม่มา
เต้นโลดเต้นโลด เสียงกา ใจห้ำหอดพอดาวในสวงพระอาทิตย์ส่องแสงเต็มดวงน้องเป็นห่วงคนที่เคยสัญญา มาสัญญาเมื่อปี มาไกลแล้วทำไมไม่มา อยากยินเสียงวิหกนกกา ทำเพื่อเงินมาดา อันผัวแบบคาราโอเกะมาได้บ่ มองหุบฟ้าภูเขาในใดน้องมาละไอหอนหอกหนึ่งตั้งใจถึงมันตั้งหน้าวันไอ้บ้านไว้ใจเพื่อนโควันคอยก็นอนปัดใจยันน้อยใจก็พอ เย็นไหลเป็นกา ทั้งน้ำตาไหลอาบลง ที่ทอดแล้วจอดแต่บันดงอกหัวอนง ให้ท่านช่วยความรักให้ยาวทุกใจแท้ความหักมาลงเท้าน้องคือไปมารัก จะจำได้บ่สัญญา อยากน้องมาครบรอบ1 ปี ไอ้เอ้ยสั่งบ่มีสี สายลมมีน้องมียังเฝ้ารอ พออยากไปเอินอาว่าจาบ่เล่นปัดเป็นหัวเล่นไปอยู่สาวเอินทางใดอุกหัวใจหลายแน่ทางออกลมตีต้องดังมาห้อยห้อยบ่ละห้อยห้อยใจมองละแม่นแม่อีหอบลมต้องไว้ใจ เหนือได้รับรองที่ตกลาตามดงตามป่าตามดอยทำแล้วพายเต็มบ้านขึ้นมือไม่อ่อน สายลมต้นผู้ดังกะสายลมต้นผู้ดังกะบ้านผู้กะบ้านไอ้น้องนะอยากจะสายลมลมเยิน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 ได้ยินเอ่ยบ่น้องน้องมารอพี่ชายคนเก่าฮักสาวอย่าให้พี่ลำบากพี่มาจากสิเมืองเด้อสิเมืองเด้อ
ครับบอกเขาเจ้าไปต่อครับ มันเป็นสิ่งที่ไง
ขออนุญาตเชิญนักแสดงชั้นม.6 ออกมาทำความเคารพท่านประธานด้วยค่ะ